สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมฮะ ป.ปิ๊ก รถมือสองมีนบุรีฮะ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็จะเป็นคันที่จอดอยู่ข้างหน้าผมนี่เลยฮะ รุ่นนี้จะเป็น MITSUBISHI XPANDER นะฮะ 1.5 GT ปี 2021 เลยฮะ คันนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ กระจังหน้าใหม่ ล้อแม็กลายใหม่ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะฮะพร้อมระบบความปลอดภัยครบเลย คันนี้จะสวยน่าใช้แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายนอกภายในนะฮะ ไปเลยฮะ คันนี้เลย ครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดรถรอบคันเลยนะฮะ ภายนอกภายในว่าคันนี้จะสวยงามและน่าใช้ขนาดไหนนะครับ คันนี้ก็จะเป็น MITSUBISHI XPANDER นะฮะ 1.5 GT ตัวท็อปเลยนะฮะ ปี 2021 นะฮะ ตัว Minor Change นะฮะ คันนี้ล้อแม็กลายใหม่ฮะ กระจังหน้าใหม่ แล้วก็ในส่วนของเสาอากาศแบบครีบฉลามด้านบนเห็นไหมฮะ นี่เลยครับสวยๆเลยนะครับผม โอ้หล่อเลยฮะคันนี้สีเทาดำนะฮะคันนี้สวยงามครับผม โอเคฮะ คันนี้ล้อแม็กลายใหม่แบบโฉบเฉี่ยวแบบสปอร์ตเลยนะฮะคันนี้ขนาดของแม็กนะฮะ2520555 R16 นะฮะนี่เลยนะครับ20555 R16 นะครับผมเป็นแม็กที่ลายสวยงามมากเลยฮะโฉบเฉี่ยวนะครับตรงนี้นะฮะให้ดูไฟก่อนเลยนะฮะนี่เลยครับ ไฟโฉบเลย สวยรับกับกระจังหน้านะครับเนี่ยฮะสวยงามฮะกระจังหน้าเป็นแบบสีเงินพร้อมโลโก้ Xpander ที่ฝากระโปรงด้วยอู้ดูโฉบเฉี่ยวมากเลยฮะสวยงามฮะนี่เลยครับ ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกให้นะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะครับ ข้างประตูนะฮะตรงนี้เห็นตุ่มสีดำๆตรงนี้จะเป็น Smart Entry Keyless นะฮะก็เปิดเข้ามากดปุ่มปุ๊บรถปลดล็อกเข้ามาด้านในได้เลยนะฮะสวยงามเลยนะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะครับผมเข้ามาด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะฮะโอเคครับผม เข้ามาข้างในนะฮะตรงนี้ ดูสีดำสวยเลยนะครับ ตรงนี้ครับ จะได้เป็นแบบ Push Start นะฮะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะฮะระบบ Push Start ปุ่ม Start นั่นเองนะฮะแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ Multifunction นะฮะสามารถควบคุมเครื่องเสียง รับสายบลูทูธได้ที่พวงมาลัยเลยนะฮะและยังไม่พอฮะรุ่นนี้ยังได้ระบบ Cruise Control นะฮะเป็นระบบควบคุมความเร็วนะฮะ สามารถปรับ ความเร็วล็อกความเร็วได้นะฮะตรงนี้ Cruise Control นะครับผม รุ่นนี้ก็จะได้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่มาพร้อมเลยนะครับได้ Airbag คู่หน้านะฮะฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะฮะ รวมถึงระบบความปลอดภัยพื้นฐานจะเป็นระบบ ABS EBD BA ระบบ Traction Control ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวขณะเข้าโค้งก็มีให้นะฮะโอ้มีเยอะนะฮะระบบความปลอดภัยนะครับให้ดูภายในตรงนี้ก็รุ่นนี้จะเป็นรถ3แถวนะฮะ7ที่นั่งนะฮะมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับภายในก็เป็นเบาะหนังสีดำตามนี้เลยนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวพาไปดู เบาะด้านหลังเลยนะครับ นี่ฮะเบาะด้านหลัง3แถวแถวนี้ก็ผมเมื่อกี้พับ รอไว้นะฮะเผื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูนี่ฮะด้านหลังก็จะมีเบาะอีก1แถวตรงนี้เลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ โอเคนี่ฮะ ไอตัว แอร์ด้านหลังเนี่ยฮะสามารถปรับระดับ ความแรงของพัดลมได้นะครับก็ทำให้เย็นฉ่ำทั่วคันเลยทีเดียวนะฮะ สวยงามมากน่าใช้นะฮะก็เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังเลยนะครับ คันนี้สวยนะฮะน่าใช้ราคาคันนี้โอ้โหไม่แพงครับเดี๋ยวราคาผมแจ้งท้ายคลิปดีกว่านะฮะให้ดูรายละเอียดตัวรถก่อนนะครับหากสนใจก็สามารถทักสอบถามผมได้เลยนะฮะ 0969535974 ครับปอปิ๊กรถมือสองมินบุรีนะฮะนี่ฮะกว้างๆแบบนี้เลยไปต่างจังหวัดไปแบบครอบครัวสบายเลยนะฮะสวยเลยนะครับพร้อมใช้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะฮะอยากสนใจคันนี้อยากเป็นเจ้าของก็สอบถามได้ครับผม นี่ฮะเห็นไหมครับโฉบเฉี่ยวตรงขอบคิ้วตรงชายบันไดด้านล่างก็สวยงามเลยนะฮะ สวยเลยเดี๋ยวเราพาไปดู ห้องเครื่องยนต์กันนะครับว่าห้องเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม คันนี้เป็นรุ่นท็อปนะเป็นรุ่นท็อปนะครับผมสวยงามนะฮะ นี่เลยฮะห้องเครื่องยนต์เปิดมาก็สวยงามเลยนะฮะเครื่องยนต์ก็ ยิง สวยเลยยังไม่มีฝุ่นมีเฟินเลยนะฮะ กิ๊บเลยเอี่ยมเลยนะฮะเหมือนน้องๆป้ายแดงเลยนะฮะ นี่เลยครับผม โอ้กล้องกระตุกจังเลยนะฮะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะเครื่องร้อนเลยนะครับผม โอ้สวยงามมากเลย นี่เลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ Mitsubishi Xpander คันนี้ฮะที่ผมได้พาชมทั้งหมดเลยฮะภายนอกภายในรอบคันนะครับนี่คือการรีวิวรายละเอียดเบื้องต้นเท่านั้นนะฮะหากสนใจสามารถเข้ามาดูรถจริงแล้วก็ทดลองขับได้เลยนะฮะปอปิ๊กรถบ้าน รถมือสองมีนบุรีนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ